บ้านกะเหรี่ยงทูโคะคีอยู่ในป่าสาละวินฝั่งใต้ของแม่น้ำยวมประชากรในหมู่บ้านประกอบอาชีพทำนาไร่และหาของป่าสภาพหมู่บ้านเป็นหุบเขาแวดล้อมด้วยดอยสูงสลับซับซ้อนตอนเช้าตรู่จะมีม่านหมอกสีขาวปกคลุมฤดูหนาวอากาศหนาวจัดตอนกลางคืนดึกๆจะได้ยินเสียงสัตว์ป่านานาชนิดร้องคำรามแว่วมาจากพงไพร ชาวกะเหรี่ยงทูโคะคีดำรงชีวิตอย่างสงบสุขตามประสาชาวดงเรื่อยมา จนกระทั่งวันหนึ่งปลายฤดูหนาวได้เกิดเหตุร้ายขึ้นอย่างไม่คาดฝันตอนนั้นเป็นเวลาบ่ายใกล้ค่ำชาวบ้านสองคนคือนายบือและนางเลพอซึ่งเป็นสามีภรรยากันกำลังสะพายขวยเดินกลับจากหาของป่า จู่ๆเสือใหญ่ลายพาดกลอนตัวหนึ่งซึ่งซุ่มอยู่ในพุ่มไม้ข้างทางก็กระโจนพุ่งออกมามันตะปบนายบือซึ่งเดินอยู่ด้านหน้าล้มลงแล้วคาบคอลากเข้าไปในป่าต่อหน้าต่อตาของนางเลพอผู้เป็นภรรยาซึ่งหวีดร้องด้วยความตกใจสุดชีวิตนางเลพอวิ่งล้มลุกคลุกคลานกลับเข้าหมู่บ้านตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วยเสือเสือใหญ่คาบสามีฉันไปแล้วช่วยด้วย เสียงและท่าทางตื่นตระหนกของเธอทำให้เพื่อนบ้านพากันมาห้อมล้อมครั้นพอรู้ว่าเกิดเรื่องร้ายผู้ชายในหมู่บ้านก็ต่างคว้าปืนคว้ามีดหอกดาบรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุได้เห็นรอยเสือและรอยเลือดของนายบือปรากฏอยู่ชัดเจน ทุกคนเห็นแล้วก็สยองใจเต้นรัวด้วยความกลัว คุณพระช่วยดูสิรอยตีนมันใหญ่เหลือเกิน ท่อเอ๋ยแบบนี้เจ้าบือเห็นท่าจะไม่รอดแล้วน่าสงสารเหลือเกิน ลุงโขงหัวหน้าบ้านถือปืนแก๊ปยืนหันรีหันขวางอยู่ครู่หนึ่งก็ตัดสินใจพูดร้องขึ้นว่า ตามรอยมันไปเถอะไปเอาศพของเจ้าบือกลับมา มันคงลากไปได้ไม่ไกลหรอก ชักชวนลูกบ้านห้าหกคนที่ไปด้วยกันแล้วแกก็ยิงปืนเข้าไปในป่าเพื่อข่มขวัญเจ้าเสือเพชฌฆาตตัวนั้นคนที่มีปืนอีกสองคนก็ยิงตามเสียงปืนดังลั่นก้องสะท้อนไปทั่วดงดอยส่วนคนอื่นๆก็ตะโกนโห่ร้องเสียงเอะอะใช้เสียงช่วยเพื่อหวังให้เจ้าเสือร้ายมันตกใจจะได้หนีไปพากันแกะรอยติดตามค้นหาเป็นเวลานานแต่ก็ไม่พบเจอป่ามันรกและตะวันก็ตกดินสิ้นแสงสว่างความมืดปกคลุมไปทั่วบริเวณ ลุงคอมองไม่เห็นแล้วนะอย่าไปต่อเลย ลูกบ้านคนหนึ่งพูดเตือนด้วยความกังวลคนอื่นๆก็มีความเห็นคล้อยตามกัน พรุ่งนี้ค่อยออกตามใหม่เถอะลุงขืนเดินกันต่อไปพวกเราต้องหลงป่าแน่ พ่อลุงโคหัวหน้าบ้านก็รู้ถึงภัยนั้นจึงจำใจพากันกลับคืนสู่หมู่บ้านของพวกตนด้วยความผิดหวังคืนนั้นคนในหมู่บ้านทุกคนต่างโจษจันกันด้วยความสะดุ้งกลัวและเฝ้าปลอบโยนนางเลพอผู้สูญเสียสามีด้วยความเห็นอกเห็นใจวันต่อมาตอนสายๆตะวันขึ้นแล้วหมอกจางหายไปหมดแล้วพ่อลุงโคก็พาลูกบ้านออกติดตามค้นหาร่างของนายบืออีกตามทั้งวันแต่ก็ไม่พบเลยเพราะดงลึกรกชัดด้วยเหตุนี้นายบือผู้เป็นเหยื่อเสือจึงสูญหายไปไม่ได้ศพกลับคืนอีกห้าวันต่อมาเรื่องราวของนายบือยังไม่ทันจะสงบก็เกิดเรื่องร้ายซ้ำขึ้นอีกเป็นหนที่สองตาเลอวาอายุหกสิบปีแล้วบอกลูกสาวว่า ลูกเอ้ยพ่อจะไปตัดไม้ในป่าริมห้วยมาทำเสาเรือนก่อนนะกลางวันจะกลับมากินข้าวที่บ้าน พ่ออย่าไปไกลนะลูกสาวบอกด้วยความรู้สึกห่วงใยและสังหรณ์ใจอย่างไรชอบกล ตาเลอวาแบกขวานเดินออกจากหมู่บ้านแล้วก็เงียบหายไปเลยจนเวลาเที่ยงบ่ายแล้วก็ไม่กลับมาลูกสาวขอร้องให้เพื่อนบ้านออกไปตามที่ชายห้วยแล้วก็ได้พบอนิจจาแกถูกเสือใหญ่คาบไปเสียแล้วเหลือแต่ขวานตกอยู่ยังไม่ทันจะได้ตัดไม้เลยลุงโคหัวหน้าบ้านก็พาลูกบ้านออกติดตามรอยไปคราวนี้ได้พบศพของตาเลอวาอยู่ไม่ไกลแต่ถูกเสือกินแล้วเหลือเพียงครึ่งตัวสองศพแล้วนะมันร้ายเหลือเกินเจ้าเสือตัวนี้เวลาห่างกันแค่ห้าวัน นั่นนะเซน่ากลัวเหลือเกินจะทำยังไงกันดีชาวบ้านทูโคขี่ทั้งหลายปรึกษากันด้วยความหวาดหวั่นวิตกกังวล ต้องตามล่ามันให้ได้ขืนปล่อยไว้ต้องมีคนตายอีกแน่นอนมันได้กินเนื้อคนแล้วมันเคยแล้วมันจะต้องหวนกลับมา ลุงโคบอกลูกบ้านแล้วพากันออกติดตามล่าเสือกินคนตัวนั้นติดต่อกันหลายวันจนไม่เป็นอันทำมาหากินแต่ก็ไม่พบเจ้าเสือนั่นมันเงียบหายไปไม่โผล่ออกมาจนกระทั่งปลายเดือนสี่เหตุการณ์สยองขวัญก็เกิดขึ้นอีกคราวนี้เหยื่อของมันเป็นผู้หญิงชื่อนางตอมุเรือนของนางตอมุอยู่ติดกับชายป่าใกล้จากเรือนหลังอื่นๆขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามีและลูกของเธออยู่บนเรือนส่วนนางตอมุกำลังตำข้าวอยู่ใต้ถุนบ้าน ทันใดนั้นจู่ๆหมาสองตัวที่เลี้ยงไว้ก็เห่ากระโชกเสียงดังเพียงวูบเดียวเจ้าเสือหิวที่ดุร้ายตัวนั้นมันก็พุ่งเข้ามา นางต่อมุหวีดร้องขึ้นสุดเสียงสามีของเธอชะโงกหน้าลงมาดูได้เห็นเสือคาบเธอลากเข้าไปในชายป่าเสียแล้วปืนก็มีอยู่แต่ช่วยไม่ทันเพราะมัวแต่ตกตะลึงต่อมาครั้นได้สติสามีของเธอก็ตะโกนวิ่งไปบอกเพื่อนบ้านและพากันติดตามไปอย่างกระชั้นชิด ซึ่งก็ตามทันเสือมันยังไม่ทันจะได้กินเนื้อของเธอมันหนีเข้าดงไปทิ้งร่างที่ไร้วิญญาณของเธอไว้ มันโหดขึ้นทุกทีแล้วเข้ามากัดคนถึงในหมู่บ้าน มันล่ากลางวันมันไม่เกรงกลัวคนเลย ชาวกะเหรี่ยงบ้านถูโคะขี่ในหุบเขาหวาดกลัวจนแทบไม่เป็นอันกินอันนอนร้อนอกร้อนใจเหตุการณ์ร้ายมิได้หยุดลงเพียงเท่านั้นเจ้าเสือร้ายนั่นหลังจากกัดนางตอมุตายแต่ไม่ได้กินเนื้อมันก็หิวจัดหิวโซไม่กี่วันต่อมามีชาวกะเหรี่ยงสองคนจากหมู่บ้านใกล้เคียงมาเยี่ยมญาติที่ถูโคะคีก็ถูกเสือตัวเดิมคาบไปกินอีกคนต่อหน้าต่อตาญาติที่มาด้วยกันโอ้เพียงเดือนเศษเจ้าเสือร้ายนั่นมันกัดคนตายไปถึงสี่ศพแล้วชาวทูโคะคีทั้งหลายต่างอกสั่นขวัญหายไม่กล้าเข้าป่าไม่กล้าออกจากหมู่บ้านกันเลยกลัวจนแทบขาดใจ ส่วนใหญ่เชื่อกันว่ามันจะต้องเป็นเสือผีมันจะต้องเป็นเสือสมิงเพราะมันฉลาดมากเวลาลุงโคและผู้ชายในหมู่บ้านไล่ล่ามันก็จะซุ่มซ่อนอย่างรู้ทันพอคนเผลอมันจึงจะปรากฏตัวออกมาข่าวเสือกินคนสี่ศพอาละวาดที่บ้านทูโคคียังล่าไม่ได้ถูกเล่าลือกันไปปากต่อปากจนดังไปถึงหูของพรานจอมอาคมมือฉมังคนหนึ่งชื่อพรานก่อ เป็นชาวไทยใหญ่มาอยู่บ้านศพเมยนานหลายปีแล้วเขาประกอบอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์มีความเชี่ยวชาญในการไล่ล่ามากฝีมือยิงปืนก็แม่นยำมนตราอาคมก็ขลังมีชื่อเสียงเป็นที่รับรู้กันทั่วไปว่าเป็นยอดพรานแห่งป่าสาละวินพรานก่อจอมอาคมครั้นรู้ข่าวก็ปรึกษากับเพื่อนพรานคู่หูชื่อพรานยะ นี่ยะแกได้ยินได้ฟังเรื่องเจ้าเสือผีสี่ศพนั่นไหม พรานก่อเอ่ยถามขึ้น ได้ยินแล้วกินคนไปสี่คนคงกลายเป็นสมิงไปแล้วละไม่ใช่เสือธรรมดาหรอก พรานยะตอบ ก็ยิ่งดีข้าอยากได้เขี้ยวของมันมาลงอาคมหนังหน้าผากของมันก็ขลังมากนะพวกคนเล่นของเขาต้องการมากเขาให้ราคาสูงหากยิงมันได้แกกับข้าจะมีเงินใช้จำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว ถ้าพี่ไป เฮาก็ไปด้วย พรานยะก็สนับสนุนด้วยความเต็มใจเพราะเชื่อมั่นในฝีมือและอาคมของพรานก่อลูกพี่ของตนปรึกษาเห็นดีเห็นงามคล้อยตามกันแล้วพรานฝีมือดีทั้งสองก็รีบสะพายปืนสะพายย่ามเดินทางไปยังหมู่บ้านทูโคคีในหุบเขาทันทีข่าวการเดินทางมาปราบเสือสมิงของพรานจอมอาคมชาวศพเมยทั้งสองสร้างความตื่นเต้นยินดีให้กับพ่อลุงโคและลูกบ้านเป็นอย่างยิ่งพากันพูดว่า ช่วยด้วยเถอะพรานก่อพวกเขาชาวทูโคคีจนปัญญาแล้วเจ้าสมิงตัวนี้มันร้ายเหลือเกิน เดือนกว่าๆฆ่าไปสี่ศพหากปราบมันไม่ได้คงจะต้องมีคนตายเพิ่มขึ้นแน่นอน วางใจเถอะลุงโคอีกไม่เกินสามวันมันจะต้องตายเสือสิงสมิงสางร้ายแค่ไหนเขาจัดการมาหมดแล้ว ลุงและชาวบ้านจงคอยดู พรานชาวศพเมยพูดบอกด้วยความมั่นอกมั่นใจแล้วก็พากันเข้าไปในป่าแกะรอยติดตามหาด้วยความเชี่ยวชาญในที่สุดหลังจากพยายามอยู่เกือบสองวันเขาก็ได้เบาะแสของเจ้าเสือสมิงพรานก่อพูดอย่างยินดีขึ้นว่า มันอยู่แถวนี้แน่แน่เราขัดห้างบนต้นไม้นั่นข้าจะใช้อาคมเรียกพอมันปรากฏตัวแกกับข้าก็ช่วยกันยิงมัน แล้วพรานทั้งสองก็ช่วยกันขัดห้างอย่างรวดเร็วบนต้นไม้ริมทางเสือพานครั้นเสร็จแล้วก็พากันนั่งรอคอยพอใกล้ค่ำพรานก่อก็ท่องมนต์เรียกเสือให้ปรากฏตัวออกมาโดยเร็ว โอมโอมมหาเดโชมหาอิทธิฤทธีพยัคขาพยัคคีเสือผีเสือสมิงตนใดสิงสู่อยู่ในป่าถิ่นถ้ำบริเวณนี้ด้วยเดชแห่งมนตราอาคมที่ข้าเป่าไปจงบังเกิดความร้อนรนทนอยู่มิได้ต้องปรากฏตัวออกมาโดยเร็วไว เอหิเอหิสีคัตตรังเอหิเอหิสีคัตตรังสวาหะสวาโหม บริกรรมมนนั้นแล้วก็เป่าไปทั้งสี่ทิศเพียงพักเดียวเท่านั้นในเวลาโพลเพลไม่ถึงหนึ่งทุ่มดีป่าก็สะเทือนเลื่อนลั่นด้วยเสียงคำรามของเจ้าสมิงร้ายเสียงอันทรงพลังของมันสยบป่าสยบดงให้เงียบงัน รีดริงเรไรลองในที่เซ็งแซ่กันอยู่เงียบกริบไปทันทีราวกับอยู่ในถ้ำลึกใต้แดนบาดาลพรานยะขยับปืนเตรียมพร้อมใจเต้นระทึกเมื่อได้ยินสมิงคำราม ผีมันแรงเอาการเรียกครู่เดียวมันมาเลยแกระวังตัวนะมันใกล้เข้ามาแล้ว พรานก่อเตือนคู่หูประทับปืนจ้องไปในความมืดซึ่งมีกลิ่นสาบสางฟุ้งตามลมมาท่ามกลางแสงสลัวของดวงจันทร์ที่ส่องผ่านม่านหมอกร่างใหญ่ยาวมหึมาของเจ้าสมิงสี่ศพมันปรากฏตัวออกมาที่พุ่มไม้ดวงตาเขียวปัดมีแสงเรืองๆทั้งคู่ของมันจ้องมายังพรานบนห้างทั้งสองด้วยแววที่ดุร้ายน่าสะพรึงกลัว ยิง พรานก่อร้องบอกแล้วเหนี่ยวไกปืนในขณะที่ร่างร้ายของสมิงเพชฌฆาตกระโจนพรวดสวนควันปืนขึ้นมาในฉับพลันแรงของกระสุนปืนทั้งสองกระบอกที่พุ่งอัดปะทะทำให้ร่างของสมิงร้ายผงะหงายร่วงลงไปอยู่กับพื้นพรานยะได้เห็นก็อุทานขึ้นว่า มันโดนปืนแล้วลูกพี่ พรานก่อเองก็หลิงโลดบรรจุกระสุนนัดใหม่เล็งไปที่หัวแล้วยิงซ้ำเสียงปืนดังกึกก้องคิดมั่นใจว่านัดนี้เป็นนัดสุดท้ายเจ้าสมิงจะต้องสิ้นลายต้องจบชีวิตอย่างแน่นอน แต่โอพรานก่อเข้าใจผิดมหันต์เจ้าสมิงนั่นแม้โดนปืนอย่างจังไปถึงสามนัดแล้วแต่มันก็ยังคงลุกขึ้นมาได้กระสุนปืนที่ยิงไปไม่ระคายผิวของมันเลยมันลุกขึ้นแยกเขี้ยวคำรามเพ่นโผนกระโจนขึ้นมาอีกหนกรงเล็บของมันเกาะกระชากห้างไม้พังทลายร่วงลงไปพรานยะสะดุ้งเฮือกไขว่คว้าเกาะกิ่งไม้ใกล้ตัวไว้ได้หวุดหวิดเหนี่ยวตัวปีนสูงขึ้นเพื่อเอาชีวิตรอด ขณะนั้นเขาได้ยินเสียงเจ้าสมิงคำรามดังโฮกโฮกผสมกับเสียงหวีดร้องโหยหวนของพรานก่อที่ร้องอย่างเจ็บปวดพรานยะได้ยินแล้วก็สถานเยือกเยือกหนาวเหน็บจับขั้วหัวใจปีนสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปบนยอดไม้แล้วกอดเกาะตัวสั่นอยู่ตลอดคืนยันรุ่งทรมานราวกับตกนรกทั้งเป็นรุ่งเช้าตะวันส่องแสงเจิดจ้าพรานยะปีนลงมายังพื้นดินเบื้องล่างเขาเห็นรอยเลือดแดงๆของพรานก่อหยาดหยดอยู่เป็นกองพรานก่อไม่เหลือแล้วป่านนี้คงเป็นเหยื่อของเจ้าสมิงนั่นโธ่เอ๋ยไม่น่าเลยพรานยะขวัญกระเจิงวิ่งเตลิดออกจากถิ่นเสือเขาวิ่งวิ่งวิ่งไปจนถึงหมู่บ้านทูโคคีเล่าเหตุสยองที่เกิดขึ้นให้ลุงโคและชาวบ้านได้รับฟังลุงโคและชาวบ้านครั้นได้ฟังก็ใจหายวาบอุทานว่า พรานก่อตายแล้วเหรอ บางคนก็พูดร้องตัวสั่นว่า โอ้ห้าศพแล้วที่ต้องสังเวยมัน สมิงห้าศพสมิงห้าศพน่ากลัวเหลือเกิน พรานยะเมื่อเล่าเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นให้ชาวทูโคะขีได้รู้แล้วขอข้าวกินระงับความหิวพอมีแรงแล้วก็ลนลานพูดบอกลุงโขว่า เฮาเขาจะรีบกลับไปศพเมยไปแจ้งข่าวให้เมียของพี่ก่อได้รู้โธ่เสียใจเสียใจเหลือเกิน พรานยะบอกแล้วก็สมสารกลับไปตามลำพังท่ามกลางสายตาที่ตื่นตระหนกของชาวทูโคะคีทุกคนที่มองตามแต่ อนิจจาอนิจจาพรานยะกลับไปไม่ถึงศพเมยเขาออกจากหมู่บ้านทูโคะคีได้ไม่เท่าไรเจ้าสมิงนั่นมันก็มาขย่ำกัดกินเขาไปครึ่งตัวชาวบ้านไปพบศพของเขาหลังจากนั้นวันหนึ่งจำเสื้อผ้าได้จำปืนได้ก็เล่าลือกันด้วยความสยองใจ สมิงหกศพสมิงหกศพชาวทูโคะคีต่างให้สมญานามของมันและหวาดกลัวจนไม่กล้าลงจากเรือนออกไปทำมาหากิน หลังจากพบศพของพรานยะได้สองวันกองวัวต่างขนสินค้าของซางอุ่นเปิงก็มาถึงและหยุดพักแรมที่ชายห้วยใกล้กับหมู่บ้านในตอนบ่ายปลดต่างลงจากหลังวัวปล่อยให้วัวไปกินหญ้ากินน้ำแล้วเตรียมค่ายที่พักแรมคืนเสร็จแล้วซางอุ่นเปิงก็ชวนจ่ายโผเข้าไปในหมู่บ้านแจ้งขออนุญาตพักแรมริมห้วยตามมารยาทที่ดีงาม ลุงโคก็เอ่ยอนุญาตแล้วพูดเตือนว่า นายห้อยระวังตัวด้วยนะในป่าใกล้ๆหมู่บ้านนี้มีเสือสมิง หกศพแล้วที่มันกัดคนตายมันออกล่าทั้งกลางวันและกลางคืนมันดุร้ายมากหนังของมันเหนียวเหยื่อสองรายสุดท้ายเป็นพรานมาจากศพเมยเพิ่งตายไปเมื่อสองสามวันที่ผ่านมา ลุงโคเล่าถึงภัยของสมิงร้ายด้วยความหวาดกลัวแล้วขอร้องว่า นายห้อยมีเกลือมาขายบ้างไหมเกลือในหมู่บ้านของเฮาหมดแล้วไม่มีเหลือกินกันเลยพวกเฮาไม่กล้าเดินทางออกจากหมู่บ้านไปหาซื้อที่ศพเมยพวกเฮากลัวเสือสมิง มีลุงโคเฮามีเกลือมาเดี๋ยวเฮาจะเอามาขายให้ในหมู่บ้านนะเฮาขายไม่แพงหรอกเอาแค่ต้นทุน ดับลูนายห้อยขอบคุณลุงโคบอกด้วยความดีใจสร้างอุ่นเปิงกับใจโพรีบเดินกลับมายังกองวัวต่างขณะนั้นเป็นเวลาประมาณสี่โมงเย็นแล้วยังพอเหลือเวลาอีกประมาณสองชั่วโมงกว่าฟ้าจะมืดสร้างอุ่นเปิงจัดเตรียมเกลือจำนวนหนึ่งให้จายเสมและจายโพช่วยกันนำเข้าไปในหมู่บ้านพร้อมกับพูดบอกว่า จายโพกลับไปในหมู่บ้านนั้นอีกหนนะเอาเกลือนี้ไปขายให้พวกเขาพวกเขาอดเกลือกันมานานหลายวันแล้วเขาไม่กล้าออกไปหาซื้อเขากลัวเสือสมิงพวกเขาเดือดร้อนน่าสงสารพวกเขาอย่าคิดราคาพวกเขาแพงเอาแค่ต้นทุนก็พอ ได้นายฮ้อยเฮากับจายเสมจะเอาไปขายให้พวกเขาเองนายฮ้อยอย่าห่วงเลย จายโพรับคำสั่งด้วยความเต็มใจเตรียมตัวออกเดินทางทันใดนั้นนายฮ้อยหนุ่มคล้ายจะฉุกคิดถึงบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาได้เขายื่นปืนยาวที่สะพายอยู่บนบ่าให้จายโพแล้วบอกว่า รีบไปรีบมานะจายโพ เอาเอาปืนนี้ไปด้วย แกยิงเป็นไม่ใช่เหรอ จายโพมองหน้านายฮ้อยหนุ่มอย่างประหลาดใจเพราะแต่ไหนแต่ไรซางอุนเปิงไม่เคยให้ปืนของเขาแก่ใครเลยนายฮ้อยเขาไม่เอาไปหรอกทางใกล้แค่นี้แล้วก็ยังไม่มืดคงไม่มีอันตรายใดๆจายโพปฏิเสธแต่ซางอุ่นเปิงยื่นให้กำชับสั่งอีกว่า เอาไปเอาไปแล้วรีบกลับมาขอบคุณนายฮ้อยจายโพรับปืนมาสะพายเพราะขัดคำสั่งไม่ได้แล้วช่วยจายเสมสะพายถุงเกลือเข้าไปยังหมู่บ้านเมื่อไปถึงก็ไปหาลุงโคขายเกลือให้ในราคาต้นทุนชาวบ้านรู้ข่าวก็ดีใจพากันมาขอซื้อจนเกลือหมดไม่เหลือเลย ฝากบอกนายฮ้อยด้วยที่ช่วยเหลือไม่เอากำไรกับพวกเฮาลุงโคฝากคำขอบคุณมากับจายโพขณะนั้นห้าโมงเย็นเศษแล้วเกลือหมดแล้วจายโพกับจายเสมรีบเดินตามกันออกจากหมู่บ้านเพราะหิวข้าวเส้นทางที่เด็กหนุ่มทั้งสองเดินเป็นเส้นทางเล็กๆแวดล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่น้อย จายโพเอาปืนที่สะพายอยู่มาถือไว้ไม่สะพายเพราะไม่ถนัดเนื่องจากไม่ค่อยได้สะพายปืนเด็กหนุ่มทั้งสองเดินไปเดินไปแล้วก็เงียบไม่ได้พูดคุยอะไรกันเพราะต่างรีบร้อนรีบกลับค่ายพักของตนเดินกันไปได้พักหนึ่งก็ถึงทางรกที่คดเคี้ยวพอก้าวพ้นจากบริเวณนั้นไม่ทันไรก็ต้องตกใจสะดุ้งเฮือกคุณพระช่วยเสือตัวใหญ่ลายพร้อยตัวหนึ่งก้าวออกมาจากป่าข้างทางอย่างกระทันหันเมื่อมันเห็นจายโพมันก็แยกเขี้ยวคำรามใส่มันก็คงจะตกใจที่เห็นจายโพและจายเสมอย่างกระชั้นชิดจายโพนั้นไม่ต้องพูดถึงขนหัวลุกสู้เย็นวาบไปทั่วทั้งตัว เสือเด็กหนุ่มอุทานด้วยความกลัวสุดขีดแล้วไม่รู้ว่ามีอะไรมาดลจิตดลใจให้ตวัดปืนที่ถืออยู่ขึ้นประทับแล้วเหนี่ยวไกยิงอย่างร้อนรนเสียงเสือร้องโฮกพร้อมกับเสียงปืนที่ดังกึกก้องจนหูดับไอเสมที่เดินตามมาข้างหลังเห็นเหตุการณ์อย่างชัดเจนเสือใหญ่ตัวนั้นมันพุ่งเข้าหมายจะตะปบจายโพจายโพยิงแล้วก็เสียหลักผงะหงายหลังปืนในมือกระเด็นไป บัดดลนั้นร่างที่กำลังจะเพ่นโผนของเสือร้ายก็ชะงักกึกหัวของมันสะบัดไปอย่างแรงแล้วฟุบลงกองกับพื้นดินกรงเล็บขาหน้าของมันทั้งสองข้างกางอยู่ห่างจากร่างของจายโพไม่ถึงวา เสือเสือ ใจเสมอุทานลั่นสุดชีวิตเพ่นพรวดหนีตายส่วนใจโพก็เช่นกันตั้งหลักได้ลุกขึ้นได้ก็วิ่งตามหลังจ่ายเสมไปราวกับลูกธนูอกสั่นขวัญหายแทบจะสิ้นสติเลยทีเดียว
เสือ เสือ
เด็กหนุ่มกองวัวต่างทั้งสองตะโกนตัวสั่นเทิมเข้าไปในกองวัวต่างซึ่งทุกๆคนก็ยืนตะลึงมองดูอยู่
นายฮ้อย เสือตัวใหญ่ มันจะกัดเฮา
ใจโพละล่ำละลักพูดส่วนใจเสมก็หน้าซีดขาวยืนหอบตัวโยนเหงื่อการไหลชุ่มโชกตัว ปืนล่ะปืนอยู่ไหนเสียงปืนเมื่อครู่แกยิงอะไร ซางอุนเปิงถามเสียงดังด้วยความตกใจเช่นกัน
เสือฮอยิงเสือ ปืนหายไปไหนแล้วก็อ่ำหู
ใจโพรายงานละล่ำละลักซางอุนเปิงวิ่งไปแต่อินตะและคนอื่นๆก็ตามไปครู่เดียวก็ถึงจุดเกิดเหตุได้เห็นร่างลายพร้อยของเสือใหญ่ขนาดแปดศอกหมอบนิ่งสิ้นใจแยกเขี้ยวอยู่กลางหน้าผากของมันถูกกระสุนปืนเจาะทะลุเป็นรูโบเลือดไหลนองออกมาและไม่ไกลเท่าไรปืนยาวไรเฟิลลูกเลื่อนของซางอุ่นเปิงตกอยู่ซางอุ่นเปิงเดินไปหยิบปืนของเขาขึ้นมาถือไว้พร้อมกับพูดขึ้นว่า โอ้ใจโพ แกยิงแม่นเหลือเกินนัดเดียวเจาะเข้ากลางกระโหลกเลยแกนี่ยอดจริงๆฝีมือไม่เบา รุ่งเช้าคนในหมู่บ้านออกมาเห็นศพเสือก็ต่างพากันตะโกนร้องลั่นไปทั่วหัวบ้านท้ายบ้าน
สมิงหกศพตายแล้ว สมิงหกศพตายแล้ว
คนกองวัวต่างยิงมันตาย ชาวกะเหรี่ยงทูโคะขี่ต่างอุ้มลูกจูงหลานพากันออกมายืนมุงดูด้วยความประหลาดใจและตื่นเต้นนายฮ้อยนายฮ้อยยิงเสือตัวนี้เหรอโอ้นายฮ้อยช่างเก่งกล้าเหลือเกิน ลุงโคและชาวบ้านถามด้วยความดีอกดีใจสุดขีดสุดพรรณนาเมื่อเห็นเจ้าเสือหกศพตายก็พากันโล่งใจเหมือนยกภูเขาออกจากอกสางอุ่นเปิงบอกพวกเขาว่า เราไม่ได้ยิงหรอกคนที่ยิงคือคนโน้น นายฮ้อยหนุ่มพูดแล้วชี้มือไปยังจายโพที่ยืนยิ้มเพลอยู่ด้วยท่าทางที่โก้เก๋ สุดแสนจะภาคภูมิใจ เก่งเหลือเกินเก่งเหลือเกินชาวทูเคาะขี่พากันอุทานและชมเชยจายโพ ดีใจด้วยนะท่านทั้งหลายสมิงหกศพตายแล้วฝากจัดการซากของมันด้วยส่วนพวกเราขอเดินทางไปก่อน แล้วสางอุ่นเปิงก็เคลื่อนกองวัวต่างของเขาออกจากชายห้วยทูโคขี่ท่ามกลางเสียงโห่ร้องอย่างยินดีของชาวบ้านที่ดังแว่วมา
สมิงหกศพตายแล้ว ต่อแต่นี้ไปความสงบสุขจะกลับคืนมา
ตะบลือตะบลือขอบคุณขอบคุณ ขณะคุมกองวัวต่างเดินตามกันตาอินตะนึกอัศจรรย์ใจไม่หายแกเดินเข้าไปถามจายโพอีกว่า
จายโพแกเก่งเหลือเกินทำได้ยังไงยิงนัดเดียวแม่นเหมือนจับวาง
จายโพหัวเราะแหะๆพูดตอบว่า
เฮาก็อ่ำหูตาอินตะเฮาหลับหูหลับตายิงปืนมันถีบเฮาหงายหลังเฮาก็อ่ำหูว่าลูกปืนมันเข้าหน้าผากเสือได้ยังไงเฮาก็ยังงงอยู่เลย
จางอุนเปิงซึ่งเดินอยู่ไม่ไกลก็หันมาเย้าว่า จายโพอย่าทอมตัวเลยขนาดหลับตายิงยังเข้าหน้าผากเสือได้ฝีมือของแกนี่หาใครเทียบไม่ได้แล้วซางอุ่นเปิงชมพลางหัวเราะลั่นก้าวเดินคลอวัวนำไปขณะที่เสียงพางลางเสียงกระดิ่งกระดึงผูกคอวัวก็ดังก้องสะท้อนไปทั่วแดนดงภู ดอย